ร้านเธอทำไมมันกระจุกกระจิกกระแจ๊กอย่างเงี้ย
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแยกเม็ดอยู่นะครับ
เฮ้ย
เม็ดอะไรไม่รู้นักหนาตะกร้าหนึ่งแยกไปแยกมาไม่รู้รุ่นอะไรตอนนี้ยังไม่รู้นะครับแค่เอาแต่ละกระป๋องเทเทเทมันรวมกันนะครับอยู่ในนี้มั่งอยู่ในนี้มั่งเอา
โอ้โห อือหือ
เม็ดอย่างนี้ขายไงดีวะ
อือหือ
แต่จริงๆแพงนะ
มันไม่รู้รุ่นขายได้ไหมอะ
ฮะ
ขายแบบไม่รู้รุ่นเหรอ
ขายมาหน้าร้านเลือกได้เอางี้
อ๋อหรือเราจะแบบอย่างนี้เลย
ใครไม่รู้รุ่น
เงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเม็ดสุ่มอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหเอางี้ดีกว่าผมสุ่มไปเม็ดละ5 บาท
ไงกำไปเลยนะ
กำอย่างเงี้ยนับไปเลย5 บาทนะครับเม็ดละ5 บาทนับให้เลยมา
5 บาท5 บาทเออมา
5 บาท 5 บาทนะครับหรือใครแยกเอาสีดำก็ได้นี่เดี๋ยวให้ดูมันไม่รู้จริงๆเนี่ยคือเม็ดใหม่นะบางอันก็อยู่ในถุงอันนี้ก็คือจำนวนที่เป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่วนบางอันก็ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของมันมีรุ่นอยู่แต่ที่ไม่รู้รุ่นนะครับขอขายที่ไม่รู้รุ่นก่อนนะครับเม็ดใหม่นะแต่มันมาเหมามามันเทรวมกันมาที่เก็บมาแยกนะครับขายไปเลย5
อือหือ
บาท5 บาท
5 บาทจ้า
ใครสนใจ5 บาทและอะไรแต่ง5 บาทมีจริงนี่ที่นี่ที่เดียว
ไปจัดไปวัยรุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปอะไรชิ้นละบาทเอาไหม
หืม อือหือเอาก็ได้
ไป